สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาดู <coughs> ภาษาอังกฤษที่ใช้ในการพูด แล้วก็เขียนนะครับ มันจะมาดูในคำศัพท์ที่ เรียกว่าเป็นคำที่ต้องมาด้วยกัน อย่างเช่น agree เนี่ยจะต้องมากับ with ย้ำว่าต้องมาด้วยกันนะครับ แต่ในกรณีการแปลเนี่ยบางทีก็แปลไม่ตรงตัวนะครับ ย้ำคำว่าไม่ตรงตัว และบางครั้งก็แปลตรงตัวด้วย บางครั้งแปลตรงตัวนะครับ และสำคัญคือคำเหล่านี้นะครับ จะต้องใช้คู่กันด้วย ย้ำนะต้องใช้คู่กันด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าท่านจับคำเหล่านี้เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ มาผิดคู่ ก็นอกจากจะพูดผิดด้วยความหมายผิดเนี่ยนะครับ กลายเป็นเขียนก็ผิดไปด้วยเช่นกันงั้นวันนี้จะมาดูตัวอย่างนะครับ ของคำที่ใช้คู่เนี่ยในสัก3คำแรกก่อนนะครับ เพื่อที่จะเห็นภาพมากขึ้น เราอ่านก่อนนะ I find that Indians food does not agree with me นะครับ เขาบอกว่า แปลทีละตัวนะ ฉันเนี่ยมา find ฉันมาพบ that ฉันมาพบว่านะครับ Indian food ก็คืออาหารอินเดียเนี่ยนะครับ does กับ not จะต้องคู่กันแปลว่าไม่นะครับ มันไม่ agree with ปกติแปลว่าเห็นด้วยกับ นะครับ แต่ณตัวนี้แปลว่ามันไม่สามารถเข้าได้ นะ มันไม่สามารถเข้าได้คือมันไม่สามารถเข้ากับฉันได้อะคือพูดง่ายคือฉันไม่ชอบอาหารอินเดียนั่นเอง อันนี้คือแปลไม่ตรงตัวนะครับ อย่างอันที่สอง life in a big city really agrees with me นะครับ ณ ตรงนี้เขาบอกว่า life ชีวิต in ในครับ a big city คือเมืองที่มีขนาดใหญ่ เนี่ยนะครับ เมืองใดเมืองหนึ่งอ่ะนี่คือเมืองใดเมืองหนึ่ง agree with ตรงนี้แปลไม่ตรงตัวนะครับ แปลว่าเข้าได้ดี ไม่ได้แปลว่าเห็นด้วยกับนะ แปลว่า เข้าได้ดีกับฉันมีคือตัวเนี่ยฉันตัวเนี้ยนะครับ ได้ดีแบบ really คือจริงๆ อีกสักอันหนึ่งนะครับ number three นะเขาบอกว่า we don't agree with giving children chocolate every time they cry นะครับ อันนี้เขาบอกว่า we คือเราเนี่ยครับ we don't เราไม่ agree with เราไม่เห็นด้วยกับอันนี้กับแปลตรงตัวนะครับเราไม่ได้เห็นด้วยกับการ giving นะครับการให้ ช็อกโกแลตเนี่ยนะครับกับใครล่ะกับ children คือเด็กๆครับ every time ตัวนี้แปลรวบนะครับแปลว่าทุกทุกครั้งซึ่งคำนี้แปลว่าทุกทุกและ time แปลว่าครั้งที่ they พวกเขาเนี่ย cry ร้องไห้นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะ นำเซตอื่นมานะครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม